ครับ สวัสดีครับ อ่าเจอผมบ่าวสกลครับเมื่อนี้กะ อ่า มากินข้าวบ้านครับ อ่า พากันมากินข้าวบ้าน บ่าวหนองคายกันยังบ่ได้ไปอยู่พี่น้อง รอรถอยู่ โอ้ยนะ ลูกลูกหลาย ก็สิได้ดูแลคือเก่าหั่นละ เนี่ยตัวตัวนี้คือตัวหักตัวแพงเด้ บ่าวหนองคาย
สิได้กลับเลยดิมาคำแรก
เออบอกว่าเนี่ย ได้กลับแล้ว
มึงอยู่กับบ่าวสกลนะลูกหละอยู่กับบ่าวสกลเด้อ
มาแล้วครับทีมงานมากินข้าวกันบ่าวหนองคายกันเลยยังยังบ่ได้ไปรอรถ อ่าบ่าวหนองคายก็ได้ ได้ซื้อไอ้หัวอาหารไว้สองถุง
สองหง
อ่าไว้สองถุงไว้ ให้สมุนหุ่นเอาเอามาให้ตรงไหนพี่ว่า
ไป
เป็นแปลนพี่
ไปเชียงไหมลงมา
เปลี่ยนแปลนพี่เออพี่ นี่ละพ่อใหญ่ใส่มาเบิ่งไว้เด้อนี่ว่างเกลือเกลือแมวนี่ <laughs> นี่ละว่างนี่ละ ผู้อยู่ก็ต้องดูแลต่อไปละ เขาก็มีชีวิตที่ว่าคือกันกับเฮาเนาะ บ่มีเฮาก็หุงข้าวละให้กิน นี่นะครับ มื้อนี้ก็บ่าวหนองคายไปไปเฮ็ดงานซอยอยู่สองสามชั่วโมงพุ่นละไปขึ้นคำพี่น้องแล้วก็กลับมาอาบน้ำอาบท่า กินข้าวรอรอแท็กซี่บ่
รถแท็กซี่แท็กซี่มาสิบโมง
อ๋อแท็กซี่มาสิบโมง กะ
นี่นะครับ สู้ๆเอาผู้ใดก็ได้
เป็นไง เออถามก่อนบ่ได้ถามความรู้สึกเลยกลับไปกะ ไปสู้เก่าอยู่บ้านเฮาเก่า
คือเก่านะ สู้เก่า แมนครับ
อืม ก็คือว่าแล้วเนาะผู้อยู่ก็สู้ต่อไป
แมน บ่
ไม่ใช่แล้วโอ้ยว่าเข้า
อ่า
กล้องลำดูนี่
มาออกกล้องน้ำเราแน่นะ
มามามา
อืม
หัวน่ะเสียงหัวเพิ่น
เลย โอ้โห
เออ โอ้ กะ ไปต้องไปกักตัวอีก
สิบสี่มือ
สิบสี่มื้ออืม
นี่ละอันน้องแมวอันคนเบิ่งอยู่มีอยู่โอ้ยพี่น้องถามหลาย
เออโอ้ยเพิ่นเป็นห่วงหลายเออเนี่ย พวกแมวพวกอย่างนี้ น่ารับผิดชอบตัวแม่นบ่ดูแลน้ำกัน
อืม
ไป
ซื้อมาโลดเกียร์ให้ดอกของอาหาร
นี่อัน อ่า
<laughs> เอาถ้าบ่มีหัวหันเอากะหุงข้าวหุงน้ำละ
เออปลาทูในตู้มีอยู่
ปลาทูเออ
ปะทู เอาไว้กินแหน่ปะทูก็ได้
ปลาทู <laughs> ที่ว่าเลยเนาะกะ
มันอิหยังเนี่ยเป็นหยังเนี่ย
<laughs> เออเดี๋ยวเบาพี่โลกเราเตรียมกับข้าว
นี่ละ
ไอ้
มาพี่โลกกันไปไล่เป็ดน้อยมาแต่ทั้งฝั่งคุณดู
ทอด ทอดอีมึกก็ได้ต่อ ทอดอีมึกมาแก้มกินข้าวปั้นพอได้
พอได้สู่ต่อ
มีแฮง แมน กะ
ตำสมบ่
ทำสมไม่เอามีด
ตำกะ ยำเท่านั้นบ่ยากตัวนำเราดิเออเอา
นี่ละพี่น้องผู้อยู่สู่กับผู้อยู่กับสู่ต่อไป
อืม มันโอ้ห้าปีกว่าสี่เดือน
สี่เดือนนี่ละ
บ่ได้ถามนี่ว่าคนใหม่มายามไหน
ว่าวันที่ยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้าเนาะ ก็สิเพราะว่าก็ จะได้ อ่า รถหาจักรยานหาหยังให้ตัวเนาะ
อืมเป็นจั่งซี้วะ
มาใหม่กะ
อืม
เอาหุ่งเอามาตั้งแต่บ้านเบาหนองบัวแล้วนะคือมันเหี่ยวแล้ว
เหี่ยวมันหล่นเลย
มันหล่น
เหี่ยวดอกมันแข็งอยู่ แต่มัน
ดูแลเอาอันเป็ดไก่แมวมือก็
อ่า เออก็สิได้เบิ่งต่อ
ใส่กันดูแล
แม่น
ว่าละเอาผู้อยู่ก็ดูแลกันไป มันก็พอได้คลายเหงาอยู่
อ่า
แมวมือก็ได้ เลี้ยงไว้ก็ได้พี่น้อง
อืม
นี่ละมันสิ้นสุดทางฝันแล้วจะได้เมื่อบัดนี้ของแท้เลยบัดนี้
ของแท้เลย
มื้อเช้าก็ตื่นแต่เช้าอยู่ไปซอยงานหมู่ก็ได้
อืม บ่าวพี่ลูกไปไหนนี่ครับ
ปั๊บ นี่บอลไว้คนใหม่ครับนี่
วันละใบคนใหม่เออรับรับงานต่อ
หัวหน้าคนใหม่ว่าได ฮะบอกอันเฒ่าแก่บอกอยู่ว่าให้บอกนี่เด้อว่าให้โหลด WhatsApp ไว้อะนะ
อ่า
โหลด WhatsApp ไว้ถ้าบ่เข้าใจอิหยังให้ แชทมาถามอันบ่าวหนองคายได้สินะ
เออ เออแม่นแม่นได้ได้ยินเราเว้าอยู่
อันนี้คือบาลาใบเขาบอกได้หัวหน้าหัวหน้าไงเขาบอกมา
ได้ได้ยินอยู่
คือเขาบอกให้โหลดเอ้าอันนี้คือเจ้าของยังบ่ทันฮู้หยังอะอันนี้ก็ให้คำปรึกษาอันนี้เป็นที่ปรึกษาให้ได้ ต้องเปิดใจให้มันกว้าง
ได้ส่งเงินเดือนให้บ่นี่
ฮะ
ได้ส่งเงินเดือนให้อยู่บ่
ส่งอีก
โอ้ โหที่ปรึกษาไหม มันนำไม่ไหวแล้วใช่
อืม ใช่
ไอ้ ตั้งกระทะเจือดปลาหมึกขนาดตำตำตำหุ่ง
เมื่อกี้เมื่อกี้สาวสาวน้อยกับมามาให้ให้อีที่อีที่ไปแล้ว
บ่
เออ บอกบอกพ่อว่ามาให้ก็เลยซื้อขนมให้กล่องนึง
เออ
ให้เมื่อแล้ว
ให้มาแล้ว
ให้เมื่อแล้ว
อืมอันเอารูปที่เอารูปลงเฟซนะอันมานะ
อ่ะเออให้เมื่อแล้วเพิ่งตื่นนอน
อืม
บอกพ่อมาส่งว่าซั่น
อ่า
ให้เมื่อ ก็เลยซื้อขนมมัน ไอ้เฟอร์เรอร์ล่ะให้อันนึง
อ๋อ
ว่าแบ่งกับน้องเด้อให้บ่เอาฮอดขนมมัน
อืม แม่นบ่แล้ว รถ รถที่มามานี่เฮาขึ้นมีไผบ่
มีคนไทยสำหรับคนไทยมาเรื่อยๆรถตู้ก็ขอขอ
อ๋อ อ๋อ
ไปเคลียร์เงินก็ขอนั่งรถไฟแต่ว่าเขาคือเขายากนะเขายุ่งกับงานเขา
อ่า
ที่จริงอยากขึ้นรถไฟไปเองมันบ่ค่อยวุ่นวายกะเจ้าของเอา ไปมาถูกนะ
พอได้เออ
เอาได้ไปมาถูกก็เลย
เอามีดกับนั่นมาให้นะ
ก็เลยว่า เพิ่นยากเนาะยากเวียกยากงานก็เลยโอเคนั่งรถแท็กซี่ก็ได้
เอา
แท็กซี่ก็สิแพงแน่สองร้อยห้าสิบเช็คแต่รถไฟแค่สามสิบห้าบาท
อ๋อ ถ้าอยากประหยัดกันเนาะ
แม่นสามสิบหกเชคเกนสามสิบห้าเช็ค
แต่ใช้น้องน้องเป็ดอยู่ในถังใหญ่นี่บ่
แม่นครับผม
อืม
ดูแลกันเอาคนนี้แมวมือก็ได้
เจ
เดี๋ยวอะไรเอาให้พ่อมุ้ยไปแล้ว
อ่าเดี๋ยวเรามามอบ
อ่า
ไอ้ปลาหมึกเอาปลาหมึกเรามาทอดตำขี้ตำหุงอ่ะ
นั่นแหละก็เลย
เดี๋ยวเอาไว้ดอกมันขั้นฉีดยา
อืม
ก็นั่นแหละ
ไหน
อยู่กับสู่เอา อันใด
ไปกะไปกักตัวอีกสิบสี่มื้อโอ้
แมน
คือพี่บ่าวโคราชแล้วเนาะ
อ่า
กักตัว
นัก
เออเอาเลยปลาก็ได้ทอดเลยทอดได้ทอดเลย
นักเอาเอาสู่คือว่าล่ะเอาอยู่ต่อเนาะเฮ็ดจั่งใด
เออทอดเลย อืม
คนใหม่แม่กะดูแลกันและกันไป
แมนคือเก่าละ
แมน
อันพี่น้องกันนี่ละ
แมน
อยู่ไป
พยาเซพุ่มกะ ให้ดู
อีกบ่โดนนี่เนี่ยก็ได้
ให้ดูแลเอาอัน คนใหม่แม่ก็ได้คือจังเข้ามานี่ละ
ซอยจนแล้วพุ่นล่ะจนแล้วก็ได้
อืม
คันคนใหม่มากอะดูแลเอา กินข้าวเลี้ยงน้ำกันไป ก็แบ่งปันกันไปคนไทยคือกัน
งานนี่ดอก
นี่แหละครับ นี่ล่ะบ่ต้องห่วงอ่ะน้องแมวกะคือเก่าล่ะครับหัวอาหารก็บ่ได้ว่าสิเมื่อแล้วสิทิ่มปลากะซื้อหัวอาหารไว้ให้กะ
โอ้พอได้อยู่ลองทุนเลย
เอาเงินเอาคำไว้ให้พ่อใหญ่ไทยอยู่ไว้ให้เราดูแลต่อไป
ให้ เออ
จั่งใดก็ได้
พอได้เบิ่งได้แยง
อ่าพอได้เบิ่งได้แยงกะให้ทุกคนละช่วยกันดูแล
ใจข้าหมู
อ่า
คนใจขาหมู
บ่มีหมูกะขาแมวก็ได้
โอ้ยไปหาเห็ดตัว
แต่ นั่นแหละครับพี่น้อง
กิน ข้าวจิ้มเกลือแล้วกัน
อืม นั่นล่ะดูแลกันไปสู้ๆละ
โอ้ยตื่นเช้ามา
ตื่นเช้ามากก็ไปซอยงานคือเก่าแล้วพี่น้องกะยันทีมงานเมื่อยก็เลยไปซอย
ไปซะ
ซอยแล้วแล้วก็
จนจนเลี้ยวอืม
ช่วงล่ะบัดนี้
ขึ้นคำ
ช่วงกะคนใหม่มากกะสู้เอา
จิบเก้าวะติ
แม่น
อืม
นี่ล่ะ
ทางทางบ้านเด้ติดต่อไปหรือเปล่า
ทางบ้านติดต่อไปแล้ว
อืม
แต่ทางบ้านก็บ่มีปัญหาดอกทางบ้านก็ได้
โอเคกักกักตัวก่อนจักหน่อย
ตัวจังหน่อย
อืม
ผ่อนก็สิเฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งอยู่ดอกครับ ระยะการเดินทางมันเป็นแนวใด
อืม
ก็
พอได้
พอได้
สรุปแล้ว power bank ได้ซื้อไปบ่บ่ได้ซื้อ
ว่าจะเอาของเจ้าล่ะเมื่อ
เอาเอาไหมแล้วสีขาวนะ
เพราะว่าสิเอา จั่งใดก็เบิ่งกัน นั่นล่ะ
แม่นอยู่แล้วเอา
ก็ให้ทุกคนสู้ล่ะไป น่าจะสู้บ่ ฮะ
โอ้เราอยู่
อันอันฝากช่องเรานำแน่อัน
สู้ไม่ไหวแล้วครับสู้ไม่ไหวแล้ว
อันบ้านน้องค่ายขอฝากช่องพ่อใหญ่ชัยภูมินำแน่ครับผม
อ่า
อยู่อยู่บาง
ครับ
นี่ช่องพ่อใหญ่ชัยภูมิไอ้ชัยภูมิธานีอีสานพัดถิ่นนะพี่น้องเนาะ
ช่วง สองสามเดือนสองสามเดือนนี่แหละ
อืม
ก็ฝากให้เล่าเนี่ยติดตามให้เล่านำแน่ครับ
ครับนะบ่าวสกุลก็ฝากฝากฝากครับฝากด้วยเจ้าเจ้าของเลย
อ่า
ช่องช่องอย่างครับนะ
อ่า
ช่องนั้น ชัยภูมิธานีนะครับ
อ่าชัยภูมิธานีลูกอีสานพัดถิ่น
อีสานพัดทิน ครับลอง search เข้าไปหาเบิ่ง
แม่น
ยังเฮ็ดบ่ทันเป็นดอกพี่น้อง
กะพยายามลงคลิป
กะ แม่น
เพราะว่า
บ้านหนองคายเรา
เพื่อนยังจะเห็น
เฮ็ดไว้ให้
ก็คือมองง่ายๆดอกก็ให้ ได้สานต่อกันไปเรื่อยๆบ่ให้มันจบอะนะลูกอีสานพัดถิ่นก็ให้สู้ๆกันไป
แมน
อันนี้ก็สิเฮ็ดช่องคือกันครับ
แมน ครับ
แต่ว่าก็ยังคิดช่องบ่ชื่อช่องบ่ได้ก็ โหวตให้น้องชายแหน่ว่าสิให้ชื่อช่องหยังครับบ่าวพิษโลกนี่ก็ได้
แมนครับ
พี่น้องลองโหวตเบิ่ง
โหวตโหวต เพราะว่ากับ พอได้นั้นอยู่ บ่าวโซนก็ได้ดีใจแล้วเมื่อวานแต่ว่ายังยังบ่ได้เห็นหยังอยู่
อ่า
ได้พินมา
แต่ละคนก็ให้สู้ๆเอานี่แหละครับ
ตัวประมาณนี้แหละเนาะเดี๋ยวจะได้เห็ดกับข้าวกับน้ำกิน
แม่นเอาพี่น้องเว้าหลายใหญ่ห้างแล้วอันผู้สิไปเฮ็ดงานก็มี
กินกับข้าวกับน้ำ ครับ แมน
นะครับเนาะอันบ้านหนองคายก็สิ
เอา
กล่าวความล่ำลาล่ะพี่น้อง
เนาะ
ล่ำลาแผ่นดินทะเลทรายอิสราเอลแล้ว
จบแล้วครับสัญญา
ก็ สุดสุดฝันแล้วเขาเอิ้นว่าสุดฝันสุดฝันปริญญาอิสราเอลห้าปีสามเดือนนะครับเนาะก็เกินมาแล้ว
เนาะ แมน นี่ก็ที่เรืออยู่
อ่า
สามพันโนครับอืมเอา
แมนครับผม ครับผมกะสีล่ำลาไปสำนีครับผู้เบิ่งกะโชคดีครับผมมีไส้คือเก่าครับ
ลาไป เนาะ ครับ
ขอให้โชคดีมันๆครับมื้อนี้ก็บ้านหนองคายก็ล่ำลาไปนะครับเนาะสำนีครับสวัสดีครับ
เอาไว้ไหม
สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ